สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียน
เด็กน้อยเด็กน้อย
อ่า เดี๋ยวขออ่านป้ายก่อนนะครับ <laughs> อุดรพิชัยรัฐพิทยาครับผม ตอนนี้มาทำอะไรครับเมื่อกี้
มานั่งเล่นครับ
เออวันนี้น้องแม็กกี้มาเล่น MV ของน้องเฟิร์สนะครับ
ครับผม
เพลงอะไรครับ
เพลงหยังวะ
อ๋อโอ้ยมาสนับสนุนน้องเลย เออ เออเดี๋ยวน้องเฟิร์สมาเลี้ยงหมูกระทะนะครับ
อ๋อ คนฮักบ่ดี คนฮักบ่ดี
อ่า คนฮักบดีครับผม
เออ
ฮู้
อ้าว
ฮู้ว่านักเอก MV ตาฮักตาฮัก
เออรู้รู้รู้
เออ
น้องมีค่าเทอมหรือยังครับเอาบะจะ
ฮะยังก็
เอาบะจะ
เออใส่ลีวะ
อีหยังแล้วนี่
เพื่อร่มดีเนาะ
ฮะ
เพื่อร่มดีเด้อ
โอ้ยหัวกันลง YouTube ไหม
อันนี้น้ำอันนี้คือน้ำที่เอามาให้วิแว่นตามาให้อยู่ว่าแว่นตานี่
ฮะ
แว่นตามาให้อยู่นี่
โอ้ยมีอยู่
นี่ยืนบอกโอ้
แว่นเพราะยังเนี่ย
อืม
แว่นตาเดี๋ยวหาแว่น
รอน้องเฟิร์สแต่งหน้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู
ผมบ่ได้แต่งหน้าให้มันยากภาษาแต่งหน้านี่
เอ
เรื่องแต่งหน้านี่บ่ได้คิดยากเลย
อ นักเอกที่คือผู้ยืนบอกว่าคือเนี่ยเรื่องประมาณว่าเขาเขามารับมาส่ง
อา
เอ่อนักเอกคนนี้ประจำมานะ
อา
ทุกเย็นทุกเย็นเรามารับเขาที่โรงเรียนตลอดเลย
อา
อ่า แล้วทีนี้อยู่ดีๆ มาวันหนึ่งเขา
ผู้ปกครอง โอ้โฮ
ทำไมพูดให้น้องแบบนั้น เหมือนพ่อมารับลูกเลยใช่ไหม
โอ้ยอย่าว่าพอเถอะเว้ย
อ๋อ
ยังไม่แก่
ยังไม่แก่
ฉันผิดตรงไหนที่ยังไม่แก่
เออเนื้อหาก็จะประมาณนั้น แย่เทคหลายรอบเลยเด้อเข้าใจว่าเวลามันมีจำกัดว่าแม่นว่าได้จับมือผู้สาวแล้วเทคนั่นเทคนี่
โอ้โธ่ มีฉากเลิฟซีนบ่
บ่ไม่ใช่บ่คืออันนั้นเพลงนั่นดอกอยู่ผู้เดียวชินบ่ตัดออกเบิดแล้ว
โอ้คือเจ้าคือตัดออกว่ะ
ฮะ
คือตัดออกว่ะ
ตัดออกแล้วเนาะมันบ่นั่น
ข้อยสละสิทธิ์ได้บ่นี่
สารสิทธิ์ยัง
สละสิทธิ์พระพระเอก
กระสั้นโตมาไทยกล้องแทนเฮาอ้ายสิเป็นพระเอก
ได้เลยข้อยสิซูมแต่กระโปรงขึ้นไป
เออนี่ใส่ เสียงเสียงหัวไม่ตายันเลย
ฝากติดตามช่อง Maggie Freestyle Official ด้วยนะครับ
อ่า ใช่ครับผม มีหยังก็ช่องกันช่องนั้นมีหยังไงบ่มีสาระเลย
บ่มีสาระครับ หัวก็ลงไปมาหันตีกลอง cover
เออ
ตีกลองตีกลอง
บอกแล้วอันคือบอกแล้วว่ายามเวลาถ่ายคลิปให้ถ่ายแบบแนวนอน
ฮะ
หรือว่าอยู่ผู้เดียวเลยบ่มีคนถ่ายให้
อยู่ผู้เดียวก็เลยบ่มีคนถ่ายให้ อันพอดีอั่นให้เขาเจ้าถ่ายให้
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นางเอก MV นะครับ ว่าเดี๋ยวน้องน่ารักครับว่าน้องชื่ออะไรครับ เดี๋ยวตามมาครับผม นี่ไงมาแล้ว สวัสดีครับน้องนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปหน่อยสวัสดีครับน้องชื่ออะไรนะครับ ผม
ชื่อนางสาววลัยพันธ์สุสุพันธ์
อ๋อเคยเล่น MV อะไรมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ตื่นเต้นนะครับ
ตื่นเต้นค่ะ
อ่า อันนี้น้องนางเอก MV ของน้องเมกกี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องอะไรนะครับ
ชื่อตองค่ะ
น้องตองนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามผลงานของน้องตองด้วยนะครับ น้องน่ารักเป็นเพลงแรกครับที่ที่เป็นเพลงแรกที่จะมาเล่น
เออเพลงแรก
cover ให้ น้องเฟิร์สเนาะอ่า น้องเฟิร์สเป็นนางเอก เอ้ยเป็นคนร้อง
อา เป็นคนร้อง
แล้วน้องตองเป็นนางเอกพระเอก MV คือน้องแม็กกี้
อา
ของค่ายค่ายอะไรนะครับ
ตามแฮง
ซาวมีไฮเรื่องของของพี่ก้องห้วยไร่นะครับนะครับยังไงก็ขอบคุณน้องตองด้วย มาแบบไม่ได้นัดหมายกันทันมากเลยนะครับขอบคุณมากครับนางเอกของเราน่ารักมากครับ น้องตองเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
อยู่ชั้นม .5 ค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณน้องตองครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ไปเซ็ตอุปกรณ์ก่อนนะครับ
ค่ะ แป๊บนึงถ่ายรูปก่อน
ครับผม มาครับป้าเมื่อกี้ได้เล่น MV เพลงกับน้องตองนะครับ อ่าเป็นไงครับ
นะครับ
นางเอกชื่อตองนะครับ
ว้าว
หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นจากน้องตองเป็นแม่อสม
เศร้าแน่บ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 ่อสมนี่ของน้องคน
เอออันนี้ผู้ผู้ควบคุมและดูแลนะครับ พี่เอ็ดดี้นะครับ วันนี้พี่เอ็ดดี้พี่เอ็ดดี้เป็นคนควบคุมการแสดงทั้งหมดนะครับ
ครับ
อืม โอ้เขินบ่หรือยังไงก็กินเร็วแท้เนี่ย
กินน้ำกินน้ำ
สูบเอาสูบเอาเลยอะ
ฮะ
ดูดก็ว่าถือแล้วเอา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 ไปแล้ววันนี้
โอ้ย
อ้วน <laughs> เก่งมันเนาะคือขี้เย็นๆจังสิมือก็คือมาสั่นแต่วันนี้เอา
อา ๆ
มือชัน
โอ้เออ
โอ้ยเนาะ
หวังว่าสิบ่ได้ take นั่น take นี่ตัวเอาแบบ take เดียวพัน
อา เดี๋ยว เดี๋ยวผ่านไปเลย
เอาปะจะ <laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้ยน้องได้คิดยากผมคือมาโอ้ยนอน
บ่เคยเล่นหนังจักเที่ย
โอ้บัดยุ
เออ ๆ บ่เคยเล่น
คนบ่เคยเล่นเพลง MV จักเที่ยเนาะ
เออบัดอยู่ผู้เดียวให้สิ้นเด้ว่าอยู่ผู้เดียวให้สิ้นนี่ มีทั้งสาก <laughs> ถือน้ำมีทั้ง
เออ ถูก น้ำก็ถูก
เออนอน
เอาหาว่าได้เทคเดียวผ่านบ่ได้เนี่ย
เออรู้สึกน้องแม็กกี้มาซอยเป็นอย่างนี้ให้น้องเฟิร์สครับ เป็นน้องสาวเนาะน้องเฟิร์สเนาะ
ครับ หลานหลาน
ฝากผลงานน้องเฟิร์สนะครับ ของค่ายตามีแฮงเรคคอร์ดครับ
เราไม่ให้ครับ
อีกค่ายคิดว่าอีกบ่โดนนะครับ จะมีซิงเกิลใหม่ของเจ้าของ นะครับ อาจจะบ่เป็นแนว cover เนาะพี่รินเนาะ
ครับ
อาจจะเป็นเพลง
เป็นเพลงเพิ่นเลยครับ
ครับผมเร็วๆนี้ต้องติดตามทาง ช่อง YouTube หรือว่าทางสื่อโซเชียลต่างๆ ของซามีแฮงเรคคอร์ดนะครับผมและน้องเฟิร์สก็กำลังแต่งหน้าอยู่ครับ
แล้วก็มาฟังเพลงของแม็กกี้
เพลงอะไรครับ
อา เพลงหยัง
ได้ข่าวว่าแต่งมานานแล้วประมาณอีกสามสี่ปีถึงจะได้คลอดใช่ไหมครับพี่
แม่นครับ แต่งมาโดนแล้วเขาบ่เอาเลย
เออ
อา ๆ
คุมเซิงคุมเซิงคุมเซิง
คุมเซิงคุมเซิงคุมเซิง
เขาเอาไปเฮ็ดเบิดเลย
เฮ้ย ก็เอาไปเฮ็ดแล้ว
ข่อยบ่ได้เกิดแล้วข่อยจักสิเฮ็ดเป็นชื่อเพลงหยังบาดนี้เอา
เออ
โอ้ยเนาะ
ก็ยังบอกแล้วเขาก็คุยเรื่อง MV กันแล้วเด้
โอ้บ่ทันได้กล้าเฮ็ดดอกบ่ทันได้มีทุน
เออ
ต้องฟ้าวเฮ็ดเดะ
คนใดอยากสนับสนุนในการถ่าย MV ของน้องแม็กกี้ เออติดต่อน้องแม็กกี้เลยครับ เพลงนี้คิดว่าประมาณห้าสิบล้านวิวขึ้น
เออ 50,000,000 วิว
ห้าสิบล้านวิว
คุ้มเซิงคุ้มเซิงคุ้มเซิงวันนี้คุ้มเซิง
ประมาณปีหนึ่งแหละสิฮอดห้าสิบล้านวิว
เออ สิเขินแห้งแล้วนี่พวกเนี้ยชาเขียว
โอ้ย
สูบเอาสูบเอาเนาะ
โอ้สูบเอาสูบเอาพอกับนางเอกเป็นที่
กินน้ำเว้ย
น้องตองเด้อน้องตองเด้อชื่อนางเอกเป็นที่
โอ้ ชื่อน้องตองว่าติ
น้องตองนะครับ
โอ้ ชื่อคล้องกันกับข้อยเว้ย
พ้องกันมองไหนเนาะตองกับแม่กี้มันคนละอย่างกันเลย
เอ้า ข้อยสิเปลี่ยนชื่อแล้ว
ชื่อว่าอย่างอีก
ข้อยสิเป็นแต๊ก
ฮะ
ข้อยสิชื่อแต๊ก
รักอย่างเงี้ย
โอ้ เอ้า เขาชื่อตองข้อยก็ต่อเต่าคือกันไหม
เออ
แต๊กแต๊กตึงแต๊กตึงเนี่ย รอเอ้ย
พร้อมไปเนี่ย
โอ้ยเขาพร้อมแต่เที่ยงพู้น
เอาเดี๋ยวตั้งแต่ต้องติดตามต่อไปครับ เดี๋ยวให้แม็กกี้ไปเขาช้าก
ฮะ
เขาช้าก
เขาได้ถึง
ฮะ
เขาตอนแรก
นี่แล้วก็เขาเดี๋ยวนี้แหละเพราะว่ามันอีกกี่ไทยอีกกันวีเพลงหนึ่งแล้วได้เนี่ยก็คือบรรยากาศย่างหนาโรงเรียนเมื่อน้องอยู่นู่นน้องไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้มั้งหรือแต่งอยู่บอกอ่า น้องเขาแต่งมาแล้ว
ผมต้องแต่งบ่นี่
บ่ต้องหรอกเออ
โอ้โฮ พูดดีมีเหตุผล
อย่าเฝ้าควักตังค์ให้น้องแล้ว
พูดดีมีเหตุ
เออ
ธรรมชาติลงโทษ ว่าแล้วสิเว้าคำนี้วะ
ธรรมชาติ
กินแล้วบ่เอ๊ะอยากกินข้าวเขียวนะลูกอีกกินไหมข้าวพรุ่งนี้จะกินไหม
ต้องเบิ่งหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียว
เพลงนี้เป็นไงก็คือหยุดอยู่
อยู่สี่แสนนี่ล่ะ
โอ้โอ้ยบ่ไปใส่มาใส่เลยแม่นบ่
หาฮอดห้าแล้ว ฮอดห้าแสนแล้ว
ห้าแสนแล้วแม่นบ่
คือบ่ไปใส่มาใส่เอาเก่ง
อืม
จักแหล้ว
อยู่ผู้เดียวให้ชินนี่
อืม
บ่รู้คือกัน เขาเจ้าเบื่อแล้วติ
พ่อพ่อก็ ก็เพลงหยังก็เพลงหยังก็อีกเพลงหนึ่ง
ร้องสู่ร้านแล้วเขาเจ้าก็เบื่อแล้ว
เพลงกันของพระเอกคนอีกเพลงหนึ่งบอกรถสีหน่อย
วิธีบอกเลิก
กลุ่มเซิงกลุ่มเซิงกลุ่มเซิงว่าที่เพลงเนี่ย
แล้วข้อยข้อยว่าสิลดหุ่นอยู่ เจ้าเชื่อข้อยบ่ว่าข้อยลดได้
เสีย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 
นี่รถร้านก็นี่ป่ะ
สิลดลง
ฮะ
ฮะ
รถหุ่นน่ะ
ว่าหยัง
อ๋อว่ารถหุ่นเนาะนี่รถรถหลายก็นี่เห็นบ่นี่หุ่น
บ่ว่าสิให้มันจ่อยลงกว่าเก่าเทื่อมันหล่อ
โอ้มันจอยเตี้ย
เออ
อ๋อ
ว่าจะลดพุงซั้นเดะ
อ่า
ห่าเทื่อข้อยหล่อ
เฮ็ดจังไหนจังสิรถได้บัดนี้
อ่า
ฮะ
เฮ็ดจังไหนอะ
ปาดออกน่ะ
วัด
บ่ซั้นก็ไป
ใส่วิธีรัดเลยบ่มือเดียวกันแล้วแมันบ่
มื้อเดียวแล้วเลย
โอ้แล้วก็เย็บไว้แมันบ่นี่
เงียบไว้ตั่ว บ่ซั้นก็ไปสลายไขมันน่ะ
อ๋อ เออ
โอ้หูจักฮอดสลายไขมัน
โอ้โธ่
เออจังมันสไลด์ไขมันบ่ได้วันเนาะ
ข้อยว่าสิลองไปสลายไขมันเบิ่งอยู่มันสิเป็นจั่งใดซั้นเดะ
อ
ไปืกินแบงค์ไม่อายก็ได้ไขมัน
ม
แต่กี้คือว่าอ้วนอยู่
โอ้ยย่านแต่ให้ฮู้เรื่องงานก็คืองานนั่นเถอะห้ามให้ว่าโอ้ยเห็นเขาผู้งามแล้วเทคเอาเทคเอาบ่เอาเด้เอาเทคเดียวมาเลย
เออเออ
เอาบ่ก็
อย่าอย่าอย่าเอานี่ใส่ลงสีหน่อยมาใส่เด้อโอ้ยเด้อ
ลงสีหน่อย
ทำให้ว่า
อ๋ออันนั้นเขา อั่น เป็นกระแสอยู่
โอ้
โปรโมทอันนางเอก MV ไปนี่คนก็อยากติดตามแล้วล่ะว่า
ตอนนี้เขายังเป็นกระแส
เออโคตรโพ่อีหลีว่ะ
เอานางเอก
น้องตอง น้องตอง
พระเจ้าพระเจ้าบ่ให้แสดงจริงเนี่ย
อืม
เอาบ่
stand-in ก็บ่เอา
แสดงเองพร้อมหมดแล้ว
โอ
โอ้เพื่อ
้
MV เพลงนี้เลย
โอ้ เอาจักโมงแล้วนี่สิได้ทายจักโมงนี่
แม่ถ่าน้องเฟิร์สแต่งหน้าอยู่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้ย โอ้ย โดนเว้ย
เอาแต่คือบ่ทายฉากผู้หญิงกับอาอาจารย์แม่กับอันนักอันนักอันกับผู้สาวเขามาก่อนสนะ
เออพร้อมไปนี่แม็กกี้
พร้อมไปนี่
โอ้ย พร้อมแต่เที่ยง
ถ่าแต่นั้นก็ก็ว่ามันใครเอกข้าได้กินน้ำก็เลยว่าโอ้ยวันมาพร้อม
อ่าข้าจะกินน้ำไปสัน
เรียกไปทายฉากนั้นก่อน
โอ้ยถ่าผู้เดียวเอาคลิปนี้สำนี้ครับจังไดติดตามว่า MV ที่เป็นจังไดนะครับ อ่าโอเคครับ สวัสดีครับผมครับสวัสดีแฟนครับเนี่ยเดี๋ยวก็สิว่ายิงแม่หยังอีกละ
เอาสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้ ยแต่สั่งเนาะนิสัยเอาครับสวัสดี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 ครับ